แล้วฉันก็เดิน
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าใครๆนั้นก็ต้องรู้จักไดโนเสาร์นะครับ เจ้าสัตว์โลกล้านปีที่มีขนาดตัวมหึมานะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนั้นก็จะเห็นไดโนเสาร์นั้นถูกเสกสรรปั้นแต่งให้มีชีวิตในภาพยนตร์หนังฮอลลีวูดหรือแม้กระทั่งหนังสือการ์ตูนนะครับ แต่ว่าไดโนเสาร์นั้นไม่ได้มีอยู่เฉพาะในหนังสือการ์ตูนหรือว่าในหนังฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไดโนเสาร์นั้นยังอยู่ใกล้ๆตัวเราอยู่ในบ้านของเรานี่เองนะครับ คืนวันนี้ต่อกระแป๋วจะรับภารกิจในการออกไปตามหาความรู้เกี่ยวกับเจ้าสัตว์โลกล้านปีชนิดนี้ให้เราได้รู้กันนะครับ ถ้าเมืองไทยนั้นเคยมีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ส่วนใดของประเทศไทย แล้วไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยนั้นเป็นไดโนเสาร์ชนิดอะไรนะครับ นักวิชาการรู้ได้อย่างไรว่าเจ้ากระดูกที่พบนั้นเป็นกระดูกของไดโนเสาร์และเขานำมาประติดประต่อจนกลายมาเป็นไดโนเสาร์ตัวขนาดมหึมาได้อย่างไร ร่วมตะลุยโลกล้านปีไปกับต่อและแป๋วได้ในกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับ
ถ้าให้คุณผู้ชมจินตนาการถึงไดโนเสาร์นะคะ ก็คงจะนึกถึงภาพของไดโนเสาร์จากหนังหรือการ์ตูน ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจไปกับความยิ่งใหญ่ของไดโนเสาร์ผู้ครองโลกค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่มีมนุษย์เคยเห็นไดโนเสาร์นะคะ เพราะกว่าที่มนุษย์คนแรกจะเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 60 ล้านปีค่ะ
และถ้าอย่างนั้นนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าไดโนเสาร์นั้นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนที่เราเห็นกันในหนังในการ์ตูนค่ะ และเชื่อหรือไม่ว่าไดโนเสาร์นั้นมีอยู่จริง และถ้ามีบนโลกใบนี้เคยมีไดโนเสาร์ชนิดใดอาศัยอยู่บ้างค่ะ
และถ้าย้อนเวลากลับไปในโลกยุคดึกดำบรรพ์นับร้อยล้านปี คุณผู้ชมจินตนาการออกไหมคะว่าไดโนเสาร์ใช้ชีวิตอยู่อย่างไร
เรื่องราวของไดโนเสาร์จะมีความเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตของเรา ร่วมเดินทางผจญภัยตะลุยไปในโลกล้านปี เพื่อตามล่าหาไดโนเสาร์ได้ในกบนอกกะลาคืนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะแป๋วกับพี่ต่อค่ะเดินทางมาที่ภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่นี่ค่ะได้ชื่อว่าเป็นแหล่งไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ในประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ และที่นี่นะคะก็คือที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะ ที่ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในการเปิดประตูสู่โลกดึกดำบรรพ์นับร้อยล้านปีค่ะ และจะเป็นที่ที่เราเริ่มต้นการเรียนรู้ค่ะว่าไดโนเสาร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไดโนเสาร์มีกี่ชนิดกี่ประเภท และเรารู้ได้อย่างไรคะว่าไดโนเสาร์หน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์คะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์คะในประเทศไทยนี่มีไดโนเสาร์จริงๆเหรอคะ
ก็กว่าที่จะให้คนเชื่อได้เนี่ยก็ใช้เวลาหลายปี เราก็จะต้องเล่าให้ฟังว่าโอเคไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นสัตว์โบราณที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่200
ค่ะ
กว่าล้านปี แล้วก็สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว
ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่มีอายุ 251-65 ล้านปีที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่โลกของเรากำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วประมาณ 4,600 ล้านปี ซึ่งหากแบ่งช่วงเวลาตามอายุของโลกออกเป็น 4 ช่วง ก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นนะคะว่าไดโนเสาร์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วงเริ่มแรกของโลกเรียกว่าช่วงพรีแคมเบรียน สิ่งมีชีวิตรุ่นแรกที่พบเป็นพวกแมงกระพรุน กัลปังหา ช่วงที่ 2 มหายุคพาลีโอโซอิก เป็นยุคที่มีสิ่งมีชีวิตเริ่มมีเปลือกแข็งหุ้มตัว เช่นหอย ปลาโบราณ แมลง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน ช่วงที่ 3 มหายุคมีโซโซอิก ในยุคนี้เกิดสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งก็คือไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ เชื่อไหมคะว่าไดโนเสาร์ในช่วงแรกตัวเล็กมาก บางตัวขนาดเท่ากระต่ายหรือจิงโจ้เท่านั้น ต่อมาจึงค่อยๆวิวัฒนาการจนเกิดไดโนเสาร์กินพืชที่ตัวใหญ่ขึ้น ช่วงวิวัฒนาการนี้เราเรียกว่ายุคจูแรสสิก ซึ่งเป็นชื่อเรียกที่คอหนังคงคุ้นหูกันดี ช่วงที่ 4 มหายุคซีโนโซอิก กำเนิดสิ่งมีชีวิตพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และที่สำคัญมนุษย์ก็เกิดขึ้นในยุคนี้ค่ะ หลังจากที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วประมาณ 60 ล้านปี
ทีแรกเนี่ย พอเราเจอขึ้นมาเราบอกว่านี่เป็นไดโนเสาร์ก็มีคนสงสัยถามว่าเอ๊ะ
อืม
รู้ได้ยังไง
ค่ะ
แล้วที่เรารู้จักมันก็คือเรารู้จักจากกระดูกที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ลักษณะของกระดูกที่เหลืออยู่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาจนกระทั่งพบว่ามันมีลักษณะที่ต่างไปกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับอย่างแรกก็คือมีขนาดใหญ่กว่าเขามาก
อืม อืม
ในเมืองไทยก็เหมือนกัน
อืม
เราก็เจอร่องรอยพวกนี้ทางภาคอีสานพอเราไปสำรวจเราศึกษาเราเปรียบเทียบดูเราก็รู้ว่านี่คือไดโนเสาร์อย่างไดโนเสาร์ถ้าเราเจอไดโนเสาร์กินพืชเราก็เอาไปเปรียบเทียบกับไดโนเสาร์กินพืชที่เจอแล้วในโลกทั้งหมดแล้วก็พบว่ามีไม่น้อยกว่า16ชนิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื
ยืนยันได้ว่าเมืองไทยมีไดโนเสาร์
ม ค่ะ
แล้วก็มีเยอะด้วย
มีเยอะด้วย
นะฮะ
ไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยส่วนใหญ่พบที่ภาคอีสานค่ะ เนื่องจากผืนแผ่นดินในภาคอีสานเคยเป็นแผ่นดินที่อยู่ในมหายุคมีโซโซอิกมาก่อน แต่แผ่นดินในยุคนั้นบางส่วนก็ถูกเคลื่อนตัวไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราจึงพบฟอสซิลไดโนเสาร์ได้ในจังหวัดพะเยาและกระบี่อีกด้วยค่ะ ในเมื่อผ่านมาหลายร้อยล้านปีแล้วเนี่ยค่ะ ถ้ามองจากสภาพปัจจุบันเข้าไปเนี่ย เราสังเกตได้ยังไงคะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะอาจจะมีซากฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่
ส่วนที่มันจะมีพวกนี้โผล่มาได้ก็คือส่วนที่มันเป็นเขาที่เป็นเนินที่มันสูงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
พอฝนมันกัดเซาะขึ้นมามันก็หลุดหลุดหลุดมาเนี่ยเราก็ไปเดินเลาะเพราะฉะนั้นวิธีหาพวกนี้ง่ายที่สุดอันหนึ่งก็คือเดินขึ้นเดินลงเพราะณปัจจุบันเนี่ยไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะวัดเข้าไปในชั้นหินแล้วเห็นกระดูกในชั้นหินได้
ค่ะ อืม ค่ะ เดิน อืม หลังจากที่รู้แล้วว่าการเดินเป็นวิธีเดียวที่จะตามล่าหาไดโนเสาร์โดยไม่มีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีใดเข้ามาช่วยค้นหาได้ เพราะฉะนั้นต่อกับแป๋วจึงต้องออกเดินทางไปกับทีมสำรวจฟอสซิลไดโนเสาร์เพื่อไปเดินหาร่องรอยของสัตว์โลกล้านปีกันค่ะ
พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังเก็บของเก็บอุปกรณ์ค่ะ เพื่อที่จะออกสนามเพื่อที่จะสำรวจฟอสซิลค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะไปจากนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไปแถวไหนคะพี่
วันนี้ก็คงอยู่แถวแถวจังหวัดกาฬสินธุ์เราอะค่ะ
แอดูนี่หน่อยดิ